รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ
แอลลี่ขี้สงสัยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะแอลลี่หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องแฮร์รี่สงสัยไปกี่เรื่องแล้วคะ
โหที่แอลลี่ จำได้นะคะมีหลายเรื่องมากเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้แอลลี่มีข้อสงสัยข้อหนึ่งค่ะ
ว่า
ว่าเมื่อไหร่แม่จะพาแอลลี่ไปทะเลอะคะ
เที่ยวทะเลเหรอคะแอลลี่
ค่ะ
อืมได้ถ้างั้นเดี๋ยวแม่จะพาแอลลี่ไปเที่ยวทะเลแม่จะพาแอลลี่ไปเที่ยวเกาะเสม็ดดีกว่าไหมคะ
เกาะเสม็ดเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
มันมีอะไรอยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอคะอะไรสักอย่างอะค่ะ
อ๋อปัญหาที่มันเกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแค่ที่อ่าวพร้าวแล้วก็เขาก็จัดการไปแก้ไขแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะแอลลี่อ่าวอื่นๆของเกาะเสม็ดเนี่ยยังสวยงามแล้วก็ไปเที่ยวได้เหมือนเดิม
อืม อืม
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูให้เห็นกับตากันเลยดีกว่าไหมคะ
โอเคค่ะ
ไป ไปเลยไหม ไป
อยากจะรู้อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรอยากรู้ อยากจะถามอยากจะถามเขาทำอย่างไรสงสัย อยากจะลองอยากจะลองขอดูให้มันเข้าใจ ต้องไปหาต้องไปเห็นต้องทำให้เป็นให้รู้
ช่วง Alice Question สนับสนุนโดย สลากออมสินลุ้นทองฉลอง100 ปี โทร 1115 แม่คะ นี่เราถึงเกาะเสม็ดกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะแอลลี่
เย้
เดี๋ยวแม่จะต้องพาไปถามระดับรัฐมนตรีดีกว่าค่ะแอลลี่
โอเคค่ะ งั้นไปกันเลยค่ะ
โอเค
สงสัย อยากจะลองอยากจะลองขอดูให้มันเข้าใจ ต้องไปหาต้องไปเห็นต้องทำให้เป็นให้รู้
แล้วตรงนี้นะคะแอลลี่เขาเรียกว่าอ่าวน้อยหนานะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเกาะเสม็ด
อยากจะรู้อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรอยาก
เห็นปะ น้ำยังใสแจ๋วเลยอะแอลลี่
จะถามอยากจะถามเขาทำอย่างไรสงสัย อยากจะลองอยากจะลองขอดูให้มันเข้าใจ ต้องไปหาต้องไปเห็นต้องทำให้เป็นให้รู้
แล้วตอนนี้นะคะจอยก็นั่งอยู่กับท่านสมศักดิ์ภูรีศรีศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ
คุณลุงรัฐมนตรีคะแอลลี่อยากจะรู้ว่าอ่าวพร้าวเนี่ยยังสวยเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าคะ
โอเครับรองได้เลยเพราะว่าลุงเองก็ไปดูมาแล้ว
อ๋อค่ะ
นะฮะว่าสวยจริงๆแต่ก็ข่าวลือกันไปว่ายังมีอย่างนู้นอย่างนี้
ค่ะ
เป็นน่ากลัวเหลือเกินขอยืนยัน ยังดีเหมือนเดิมแน่นอนครับ
สวยเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าวันนี้เราก็ไปนั่งเรือสำรวจทั่วเกาะมาแล้วใช่ไหมคะอ
ใช่ค่ะ
อืม
ลิคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เห็นปลาตัวเล็กๆ
โอ้
ใช่
มาด้วยค่ะ
เหรอโอ้โห
แล้วอ่าวพร้าวกับอ่าวอื่นๆเนี่ยค่ะไกลกันมากไหมคะ
อ๋อจริงๆแล้วการเดินทางเนี่ยไม่ไกลถ้าหากว่า นั่งรถ เรียกว่าปิกอัพนะฮะหรือไม่ก็นั่งเรือระหว่างอ่าวก็ได้แต่จริงๆก็คือความสวยงามของแต่ละอ่าวนั่นนะก็มีเอกลักษณ์กันไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเอรี่กับจอยไปเที่ยวทั้งหมดทุกแห่งเนี่ยผมว่าโอ้โหเป็นความสวยงามที่น่าประทับใจแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบน ภูเขาที่กลางเกาะเนี่ย
อืม
มีคนเขาเล่าแต่ว่าคงยืนยันแน่นอน ว่ามีนกต่างๆมาทำรังอยู่อย่างมาก
อืมแปลว่าธรรมชาติยังสมบูรณ์มากเลยนะคะ
นะฮะสวยงามครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อย่าลืมนะเอรี่ปีนต้นไม้ไปดูนกเลย
แล้วเรื่องอาหารเนี่ยค่ะเป็น สำคัญมากสำหรับทุกคนทุกๆคนนะคะแอลลี่อยากจะรู้ว่าซีฟู้ดของเสม็ดเนี่ยยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังสดเหมือนเดิมไหมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ
ค่ะ
ค่ะ
้ยืนยันเลยครับคุณลงมาเกาะเสม็ดทีไรต้องทานอาหารทะเลโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เขากลัวคือปูนะ
อืม
มีเท่าไหร่ลุงทานหมดเลย
<laughs>
คงไม่เหลือให้แอลลี่แน่นอน
เกลี้ยงเกาะ <laughs> แปลว่าเรามั่นใจได้ว่าอาหารทะเลก็สดเหมือนเดิมแล้วก็ปลอดภัยเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับ อ่ะ แน่นอน แน่นอนครับยืนยันครับ
คุณลุงรัฐมนตรีนะคะก็บอกแล้วนะคะว่าที่เกาะเสม็ดเนี่ยนะคะก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะแอลลี่ก็มั่นใจได้เลยค่ะว่ามันน่าจะธรรมชาติยังสวยอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็อยากจะให้กลับมาเที่ยวเกาะเสม็ดกันเยอะๆนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากๆเลยนะคะ
สวัสดีคร
ขอบคุณค่
ค่ะ
ับ
ะ กลับมาพบกับช่วง Beauty and Joy มีความสุขกับความสวยกันอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะแอลลี่ วันนี้นะคะ เรามาดูแลมือกันดีกว่า เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้งานแบบใช้มือทำงานอะไรเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมือของเราเนี่ยก็จะแห้งกร้าน เราก็ควรจะดูแลรักษามือของเราให้เหมือนกับที่เราดูแลรักษาผิวหน้าของเรานั่นเอง
โอ้ ทำยังไงอะคะ
ง่ายนิดเดียวค่ะ ก็คือมีส่วนประกอบแค่สับปะรดแล้วก็ไข่แดงแค่นี้เอง ขั้นตอนแรกนะคะ
ค่ะ
เราจะเลือกมาเฉพาะไข่แดงนะคะแอลลี่ และแอลลี่ก็ต้องตีไข่แดงจนมันฟูขึ้นมาเลยนะคะ
ค่ะ ต้นแบบ โอเคค่ะ
ใช่ทำได้ป่ะ
ได้ค่ะเอาลงมาเลยค่ะ
โอเค
อยากจะรู้อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรอยากรู้
เอา
พอไข่แดงมันฟูแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเอา น้ำสับปะรดที่เราคั้นเตรียมไว้ก็จะเทลงไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และแอลลี่ก็คนนะคะ
ไปหาต้องไปเห็นต้องทำให้เป็นให้รู้
คน คนเลยค่ะ แล้วพอเราผสมเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
แอลลี่ก็เอามือแช่ลงไปเลย แช่เลยค่ะแอลลี่คะ 1 2 3 เพราะสับปะรดนั้นจะมีทั้งกรดซิตริกและแมลลิก ที่มีองค์ประกอบของเอนไซม์ที่มีชื่อว่าโบรมิเลน ที่ช่วยทำให้ผิวหนังที่ขรุขระเรียบเนียนและก็นุ่มขึ้นนะคะ ลดการอักเสบบวม ส่วนไข่แดงเนี่ยก็มีโปรตีนเพื่อการปรับสภาพผิวค่ะ
เป็นไงบ้างคะแม่ นุ่มเอง
โอ้ มือแอลลี่นุ่มๆอะค่ะ
แล้ว
วิธีทำก็ง่ายนิดเดียวนะคะ เราสามารถนั่งทำระหว่างช่วงที่เราดูทีวีหรือทำกิจกรรมอื่นๆก็ได้
ใช่
วิธีง่ายๆแค่นี้นะคะ เราก็มีความสุขกับความสวยได้แล้วค่ะ และกลับมาพบกับช่วง Beauty Enjoy ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ช่วง Find Out สนับสนุนโดย Index Living Mall มาที่เดียวครบทั้งบ้าน
แล้วตอนนี้นะคะ จอยก็นั่งอยู่กับคุณตั้ม เจ้าของเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณตั้มมากๆนะคะที่ให้โอกาสเราได้มาเยี่ยมวันนี้
ครับผม ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ แล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ท่านรัฐมนตรีก็ได้ confirm ไว้แล้วนะคะว่าอาหารทะเลที่เสม็ดเนี่ยยังสดอร่อยแล้วก็ปลอดภัยเหมือนเดิม
ครับ ครับผม
ค่ะ วันนี้ก็มีหลากหลายเมนูมาให้เราได้ลองชิมมากๆเลยอะอลี่
อ๋อ
<laughs> อะไรคะ
ปลาปลาขอกินขอเริ่มกินเลยได้ไหมคะ
โอเค
ถ้าทางจะอร่อยมากเลยอะค่ะ
ได้แต่ควรจะถามพี่ตั้มก่อนว่าเมนูเนี้ยคืออะไรอะ
ค่ะ
ครับเมนูนี้คือปลากระพงผัดสมุนไพรครับ
คะ อ๋อ
โอ
เห็นไหมกินแล้วมีประโยชน์ด้วยอาลี่
ครั้บ
โอเคค่ะงั้นทำยังไงอะคะ
งั้นอาลี่จิ้มเลยค่ะอาลี่จะเอาชิ้นไหนคะ
จิ้มนะคะ เดี๋ยวมันพังถล่มลงมาป่ะคะ
เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะอาลี่คะ
โอเค
อ่าโอเคอาลี่ลองชิมดูนะคะ
ลองดูนะคะ
ไม่ทันใจแล้วเหรอคะอาลี่คะอืม
เสร็จแล้วครับ
เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดแล้วค่ะ
<laughs> อร่อยไหมคะ แล้วเมนูนี้ล่ะคะคุณตั้ม
ส่วนเมนูนั้นคือยำยอดผักกุ้งสดครับครับ
อ๋อโอเคยอดผัก กุ้งสดด้วยแอลลี่เดี๋ยวเราลองมาชิมดูว่าจะสดจริงหรือเปล่า
โอเคค่ะ
ขอลองชิมหน่อยนะคะ
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้คือปอเปียงทอดครับปอเปียงกุ้ง
โอ้ ย
อืมแม่ว่าแอลลี่น่าจะทานได้นะคะอันนั้นจิ้มไหมคะ
ขอหนึ่งอันนะคะ อร่อยค่ะกินเพียวๆได้ค่ะ
อืม คุณตั้มคะแล้วตั้งแต่ที่มีข่าวเกี่ยวกับเกาะเสม็ดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม
ไม่ทราบว่า มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างหรือเปล่าอะคะ
ของเราก็มีผลกระทบบ้างแขกได้ยินข่าวก็ กลัวครับก็มี cancel ไปบ้างแต่อยากให้รู้ว่าตอนนี้คือแบบ น้ำมันที่มีอยู่ก็หมดไปแล้วครับก็มันก็ปกติแล้ว
ใช่เพราะว่าวันนี้เราไปมาค่ะ
ใช่ก็สามารถมาเที่ยวได้
น้ำก็กลับมาใสเหมือนเดิมเนาะ
ถูกต้องครับ
แล้วจริงๆวันนี้ก็เห็นนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่ครับก็มีทั้งทัวร์แบบของผมก็จะมีทัวร์จีนที่มาแล้วก็มีทัวร์รัสเซียแล้วก็อย่างยุโรปอีกเยอะเลยที่มาก็จากข่าวไปก็ทำให้
ค่ะ
แขกกลับมาเยอะขึ้นครับครับ
อืมโอเคก็สวยเหมือนเดิมแน่นอน
ใช่
ครับผม
น้ำใสเหมือนเดิมแน่นอนแล้วก็อาหารทะเลปลอดภัย100%แน่นอนค่ะก็อยากจะให้คุณตั้มฝากเชิญชวนท่านผู้ชมนิดนึง
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับก็ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็ปกติเหมือนเดิมแล้วก็
ค่ะ
ช่วยกันมาเที่ยวนิดนึงครับ
อยากจะให้มากันเยอะๆค่ะผู้ประกอบการจะได้อยู่ได้แล้วก็คนที่มาก็
ครับ ถูกต้องครับ
รับรองว่าชิลเหมือนเดิมแน่นอน
ถูกต้องครับ
แอลลี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
สนุกไหมอ่ะ
สนุกมากเลยค่ะอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมาเที่ยวเสม็ดกันเยอะๆนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณตั้มมากๆนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะแอลลี่สมใจไหมคะได้มาเที่ยวเกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดนี่สวยมากเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะแม่บอกแล้ว แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะธนาคารออมสินการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจาก Closet ด้วยค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปพักกันนะคะไปพบกับช่วง Living Enjoy กันก่อนค่ะ พบกับเราสองคนในช่วง Living Enjoy กันอีกแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะแอลลี่ก็อยู่ที่ Index Living Mall มาที่เดียวครบทั้งบ้านเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้นะคะจอยก็มีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการเลือกสีของดอกไม้ให้เข้ากับบรรยากาศของแต่ละห้องด้วยล่ะค่ะ
แม่คะดอกไม้มันเกี่ยวด้วยเหรอคะ
มันเกี่ยวสิคะแอลลี่นี่ไงอย่างยกตัวอย่างเนี่ยสีแดงเนี่ย ถ้าได้ดอกไม้สีแดงแล้วจะรู้สึกยังไงคะ คิดนานไปค่ะช่วงนี้มีจำกัดค่ะแอลลี่ใช่ค่ะ
จะหลับอยู่แล้วค่ะ
ดอกไม้สีแดงเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น ถ้าเราเอาไว้ในห้องหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ร้อนแรง
แล้วมันมีสีอื่นด้วยบ้างวะคะ
มีสิคะ เอานี้เลยละกันสีฟ้า สีฟ้าเนี่ยถ้าเราเอาไว้ในห้องนอนเนี่ย มันจะทำให้เรานอนหลับสบาย แล้วก็สามารถนอนหลับได้ยาวนานกว่าปกติ
เหมือนบนฟ้าของเรา
คือมองแล้วมันก็จะสบายตาอยู่แล้วก็สบายใจไงคะ
งั้นแอลลี่ขอเลือกสีฟ้าแล้วกันค่ะเพราะว่าแอลลี่จะเอาไปใส่ไว้ในห้องนอนแอลลี่กับป้าป๋ากับแม่จะได้หลับสบาย
ดีมากเลยค่ะอลี่คะ
แม่คะแล้วสีอื่นเหรอคะแบบแอลลี่อยากรู้ว่าสีอื่นเป็นยังไงคะ
แอลลี่ มันจะนานไปแล้วค่ะ มันจะเยอะไปนะคะ ถ้าแอลลี่อยากจะรู้เยอะขนาดนี้เนี่ย เข้าไปที่ facebook.com/indexliving นะคะ เพราะว่าเวลาของช่วงนี้หมดลงแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะลานะคะ
ค่ะ
แอลลี่นะคะมีคำถามที่จะถามคุณผู้ชมนะคะว่า สีของดอกไม้อะไรคือ
ดอกไม้สีไหน
ดอกไม้สีอะไร
ใช่
<laughs> ดอกไม้สีอะไรนะคะที่
ค่ะ
ทำให้นอนหลับสบายนะคะแล้วก็นอนได้ยาวนานมากที่สุดค่ะ
ถูกต้องค่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ส่งคำตอบพร้อมกับสโลแกนของ Index Living Mall มาได้ที่ facebook.com/indexliving นะคะ แล้วรอรับรางวัลจากทางรายการได้เลยค่ะ
แล้วช่วงหน้านะคะก็ไปพบกับช่วง Hang Out ค่ะวู้ ดึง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  ช่วง Hangout สนับสนุนโดยห้องอาหารซีต้าคาเฟ่โรงแรม Holiday Inn กรุงเทพ
กลับเข้ามาสู่ช่วง Hangout ค่ะ ช่วงนี้เรามีอะไรมาให้คุณผู้ชมชมบ้างคะอลี
ช่วงนี้นะคะมีปลาหมึกเปิดพุงค่ะ
จะไม่เล่าเลยเหรอคะว่าขั้นตอนมันอะไรยังไงวิธีการทำทำยังไง
ไม่ต้องแล้วค่ะเพราะว่าแอลลี่หิวค่ะ
นั่นไงแม่ว่าแล้ว
รอไม่ไหวแล้วค่ะ
นั่นแหละตลอดเลยงั้นเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของเมนูปลาหมึกเปิดพุงเลยดีกว่าไหมคะ
โอเคค่ะ
เริ่มที่
พริกขี้หนู
อะไรรู้ไหม ไม่ใช่
ป่ะ
<laughs> พริกไทยดำไหม
พริกไทยดำ
ค่ะ รากผักชี
อันนี้คือผักชี
อันนี้คือผักชีอันนี้คือรากผักชีนะคะ
ค่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกค่ะ
อะไรคะ
หมูสับค่ะ
แล้วก็
กระเทียมค่ะ
ถูกต้องค่ะขั้นตอนแรกนะคะแม่จะเอากระเทียม
ค่ะ
รากผักชีแล้วก็พริกไทยดำเนี่ยโขลกรวมกัน
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค น่าจะได้แล้วค่ะแอลลี่
ใส่
ตักใส่ชามนะคะ
ชามนะคะ
คราวนี้นะคะ เราจะเอาที่เราตำรวมกันไว้เนี่ย มาคลุกกับหมู
โอ้โห รู้สึกดีนะคะเวลาคลุกหมู
และนี่เลยเดี๋ยวแม่จะใส่ผงปรุงรสเข้าไปด้วย
ให้เดี๋ยวหนูก็คลุกเข้าไปอีกนะคะ
ใช่
รู้ว่าเป็นอะไรอยากรู้
มันบัง
อยากจะถามอยากจะถามเขาทำอย่างไรสงสัย อยากจะลองอยากจะลองขอดูให้มันเข้าใจ
โอเค เข้ากันแล้ว นี่ เห็นไหม ปลาหมึกเขาจะมีช่อง เดี๋ยวแม่จะยัด ต้องค่อยๆทีละนิดนะคะ
โอเคค่ะ นี่ดูของไอรี่
อยากจะรู้อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรอยากรู้
โอ้โหปลาหมึกอันนี้อ้วนมากเลย
อยากจะถามอยากจะถามเขาทำอย่างไรสงสัย
หลังจากที่เรายัดไส้ปลาหมึกเสร็จแล้วนะคะแอลลี่
ค่ะ
คราวนี้เราจะมาเปิดพุงของปลาหมึกกัน
ไปหาต้องไปเห็นต้องทำให้เป็นให้รู้
ยังไงรู้ไหม นี่
ต้องหั่นเป็นสองแฉก่
ใช โอเค ตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะเอารากผักชีกระเทียม แล้วก็พริกไทยที่เราโขลกไว้เนี่ย เอามา ผัดก่อน ใส่มาเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไหม้
สองช้อน
หอมได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแม่จะทำขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ
ค่ะ ใส่ปลาหมึก แงะแงะปลาหมึก
ไม่ค่ะ เดี๋ยวแตก
โอ้ ถ้าเกิดว่าทีวีมีกลิ่นออกมานะคะคุณผู้ชมจะได้กลิ่นหอมๆนะคะจากกระเทียมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็รากผักชีแล้วก็พริกไทยใช่ปะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหอมมากที่สุดเลย
ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ที่ใส่น้ำตาลนิดนึงปรุงรส และที่สำคัญที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ
ก็คือฟ้าไทยนั่นเองค่ะ
ถูกค่ะ ผงปรุงรสฟ้าไทยนั่นเอง
ระหว่างที่แม่ผัดปลาหมึกไปนะคะไอดี้ก็จะทำขั้นตอนสำคัญนะคะนั่นคือเด็ดผักชีค่ะ
สำคัญมากเลยใช่ไหมคะลี่
สำคัญมากที่สุดเลยค่ะ
โอเค
ไม่ต้องเด็ด
ของแม่เรียบร้อย
รู้อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรอยากรู้ อยากจะถามอยากจะถามเขาทำอย่างไรสงสัย อยากจะลองอยากจะลองขอดูให้มันเข้าใจ ต้องไปหาต้องไปเห็นต้องทำให้เป็นให้รู้
เรียบร้อยค่ะเมนูปลาหมึกเปิดพุง
ไอดี้เข้าใจแล้วค่ะว่าเวลาเราหั่นปลาหมึกเนี่ยเป็นสองอัน
สองแฉกนะคะค่ะ
ใช่ค่ะจะเห็นเขาเรียกว่าอะไรหมูสับข้างในใช่ค่ะ
หมูสับข้างใน ก็เลยเหมือนกับว่าปลาหมึกเนี่ยเปิดพุงของตัวเองออกมาให้เห็นหมูสับเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ แล้วคราวนี้แม่จะขอชิม อลิอยากชิมไหมอะ
มันอาจจะเผ็ดเดี๋ยวแม่ชิมแล้วกันค่ะ
แม่ชิมก็ได้ อร่อยอ่ะยิ่งชิมยิ่งอร่อย
จริงเหรอคะ
จริง
อร่อยจริงใช่ไหมคะ
จริง
งั้นเดี๋ยวเรียกเอาไปให้ป๊าป๊าก่อน
เอาไปไหนอ่ะ
ทำไมอะคะ
อย่าพึ่งสิ
แม่หวงของเหรอ
ไม่ใช่แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของรายการแอลลี่ขี้สงสัยแล้วเดี๋ยวเรามาลาท่านผู้ชมกันก่อนนะคะ
อ๋อ ลารายการโอเคค่ะ วันนี้นะคะหมดเวลาของรายการแอลลี่ขี้สงสัยแล้วนะคะ
พบกันได้ใหม่
ทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ 10:30
10:30 นะคะทางททบ 5 นี้เลยค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคำถามอะไรอยากจะถามรายการของเรานะคะ
หรืออยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของรายการนะคะเข้าไปที่
ก็ ใช่ค่ะ
Facebook แอลลี่ขี้สงสัยค่ะ
www.facebook.com นะคะ /alliequestion ค่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็จะขึ้นมาเลยค่ะ
ก็จะขึ้นมาเลยค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบาย
ไปเอาไปให้ป้าป๋าชิม ขอชิมก่อนได้ไหม ขอหนวดอันนึง
อยากจะรู้อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรอยากรู้
คราวนี้แม่มีอะไรจะให้แอลลี่พูดไหนลองพูดสิ หมูหมึกกุ้งเร็ว
อยากจะถามอยากจะถามเขาทำ
หมูหมูกุ้ง
ๆหมูหมึกกุ้ง
อย่างไรสงสัย
หมูหมูกุ้ง
อยากจะลองอ้ยากจะ
หมูหมึกกุ ง
หมูหมูกุ้ง
ลองขอดูให้มันเข้าใจ
ใช่มันรู้สึกชุ่มฉ่ำอะค่ะ
ต้องไปหาต้องไปเห็นต้อง
พูดดีๆ
ชุ่มชุ่ม
ทำให้เป็นให้รู
ชุ่มชุ่ม้มันต้องเรียกว่าอะไรนะ
มือนุ่มชุ่มชื่น
มืออ๋อชุ่มชื่น มือนุ่มชุ่มชื่นนะคะ เดี๋ยวแอลลี่เอาไปให้ป้าป๋าชิมก่อนนะคะ
อยากจะรู้อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรอยากรู้ อยากจะถามอยากจะถามเขาทำอย่างไรสงสัย อยากจะลองอยากจะลองขอดูให้มันเข้าใจ